Don't lose. Don't lose your way.
อ่า หงเอ๋อนับตั้งแต่ที่พ่อไม่เอาไหนของหลานจากไป ปู่ก็ตามใจหลานมาโดยตลอดใช่หรือเปล่า อยากได้ลมก็ให้ลม อยากได้ฝนก็ให้ฝน จู่ๆคุณปู่มาพูดเรื่องนี้ขึ้นทำไมงั้นหรอครับ เฮ้อ ปู่น่ะแก่แล้ว ไม่รู้วันไหนจะต้องตามไปเจอพ่อของหลานยังไงล่ะ แต่ปู่เองก็ยังไม่ไว้วางใจสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่ารุ่นที่สามของสกุลเจียงจะมีแค่หลานกับอี้เฟย แต่ตำแหน่งของประมุขมีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น ปู่เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็ก นิสัยยังไงของหลานปู่เองก็ยังรู้ดี ไม่ว่าจะเป็นในสนามธุรกิจหรือการจัดการเรื่องในบ้าน หลานด้อยกว่าอี้เฟยมาก ต่อให้ปู่สนับสนุนหลานอย่างเต็มที่ ตำแหน่งประมุขก็ยังตกไม่ถึงในมือของหลานอยู่ดี แต่ยังไงก็ตามเถอะ หลานก็เป็นหลานชายของปู่ ปู่ไม่อาจทนเห็นหลานนั้นถูกลดความสำคัญได้ ต่อให้ตายก็ตายตาไม่หลับหรอก ดังนั้นปู่ก็เลยสร้างบางอย่างเอาไว้ให้ ฮะ หลี่เหมยจือ สกุลหลี่จิงจี ปู่นับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลี่จิวพ่อของเธอก็พอสมควรแล้วละ ถ้าหลานได้เธอมา ปู่ก็คงไปเจรจาขอสู่ให้ด้วยมือตัวเอง มีสกุลหลี่หนุนหลัง ต่อให้ไม่ได้เป็นประมุขของบ้าน สกุลเจียงก็ไม่กล้ามองข้ามหลานแน่นอน นี่เป็นทางออกทางเดียวของหลานเท่านั้น หลี่เหมยจื้อต้องเป็นผู้หญิงของฉันเท่านั้น ใครกล้าแตะต้องต้องตาย เฮ้ย ตรงนั้นแหละ ตรงนั้น ครับ เอ้ย นี่แกขับรถภาษาเหี้ยอะไรกันนี่เนี่ย เฮ้ย หรือว่าแกซื้อใบขับขี่มาเหมือนข้างบ้านฉันเนี่ย ฟาน ฆ่าพวกมันให้ฉันได้เห็นฝีมือของนักฆ่ามืออาชีพหน่อย ขอปฏิเสธครับผม เฮ้อ หมายความว่าอย่างไงกันนะ จู่ๆก็มานึกเสียดายขึ้นมางั้นเหรอ อ้าว คุณเจียงครับ เข้าใจผิดแล้วล่ะ ก็ผมเองก็แค่รู้สึกว่าเรื่องง่ายๆ อย่างการฆ่าคนธรรมดาคนหนึ่ง คุณเองก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ แค่เหนี่ยวไกเบาๆ เป่าไอ้คนหน้าขยะแขยงพวกนั้นให้หายไปจากโลกตลอดกาลนะ ช่างเป็นเรื่องที่น่าสวยงามใช่หรือเปล่า รับไว้สิครับ ลองสัมผัสความรู้สึกนั้นดู ผมรับประกันได้เลย ฉัน เฮ้ย ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะ กระสุนนัดนี้น่ะ นายเป็นคนปฏิเสธฉันเอง อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมน่ะไม่มีความสนใจในการฆ่าคนธรรมดาอยู่แล้ว อีกอย่างผมเองก็ไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินทองอีกสักด้วยสิ ปีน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  เอ้ย ไอประสาทเอ้ย จะมาขวางทางกูทำไมเนี่ย หรือว่ามึงตั้งใจจะกวนตีนกัน ว้า เฮ้ย ตายตายตาย ฟาน นายไม่ได้โกหกสินะ การที่ได้ฆ่ามดที่ขวางทางให้ตายกับมือนะ แม่งโคตรฟินเลย เออ เอาศพมันลงมา ค่อยหาที่เหมาะๆไปฝัง ครับ เฮ้อ บังอาจมาหาเรื่องคุณชายเจียง นี่คือจุดจบของแก เฮ้ พี่งั้นเหรอ ฮะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมพี่อี้เฟยถึงอยู่บนรถได้ ไอ้ยาแย่แล้ว คุณชายรองฆ่าคุณชายใหญ่ เอ้ย หรือว่าฉันมองผิดไป เฮ้ย ไม่มีทาง ไม่มีทาง ฉันเล็งไปที่ลั่วเฉินนะ โธ่น้องชายฆ่าพี่ชาย น่าสะเทือนฝันเสียจริงนะเนี่ย เหมือนจะมีโครงกลอนสำหรับฉากนี้ซะด้วยสิ ต้มถั่วด้วยกัน ถั่วเป็นต้นๆ มันร้อนรนร้องรั่นจากอวยใหญ่ โอ้ เกิดหน่อเดียวกันช่างห่างไกล เหตุไฉนฆ่ากันไร้ปราณี เอ้ย พวกแก เฮ้อ นายไม่ได้เห็นตอนที่เขาอยู่บนรถ เออ ร้องไห้ น้ำตาขี้มูกไหลเลยงั้นเหรอ เห็นแล้วปวดใจเสียจริงเลยนะ และนี่เองก็เรียกว่าโศกนาฏกรรม เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่จริงนะ คนที่ฉันจะฆ่าคือแก ฮะ ฟานฆ่าพวกมันให้ฉันฆ่าพวกมันให้ฉันที นี่เป็นงานของนาย ฮะคุณต้องการให้ผมฆ่าคนคนนี้ไม่ใช่เหรอ เขาเองก็ตายแล้วนี่นะงานผมเองก็เสร็จแล้วด้วย เฮ้ยเหลวไหลนะตอนนี้ฉันสั่งให้นายฆ่าพวกมันต่างหาก งานของพวกเราจู่ๆจะมาเปลี่ยนเป้าหมายแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ อีกอย่างคุณเองก็เป็นคนฆ่าคนนี้เองไม่ใช่หรือไง เอ้ยนายเอาปืนมาให้ฉันนะนายเป็นคน แต่ว่า บนปืนน่ะมีแต่รอยนิ้วมือของคุณอยู่นะครับ เอ้ยไม่มีทางนะทั้งหมดนี่เป็นแผนการของพวกแกใช่หรือเปล่ารวมหัวกันนะ แผนงั้นเหรอเก็บคำพูดพวกนี้นะไว้คุยกับลุงใหญ่ของนายเถอะ ฮะหมายความว่าอย่างไงนะ เจียงอี้หงไม่พอใจที่เจียงอี้เฟยลูกพี่ลูกน้องของตัวเองจะได้เป็นผู้กุมอำนาจในตระกูล จึงทำการฆาตกรรมเขาจนถึงแก่ชีวิต สมเหตุสมผลดีหรือเปล่าล่ะ เฮ้ยแก เอาหัวเอาหัวแกเองก็เห็นทุกอย่างไม่ใช่เหรอฉันไม่ได้เป็นคนฆ่า พี่อี้เฟยนะ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
ฉัน ยังมีแกเป็น พยานได้ แน่นอน
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
ฮะพยานงั้นเหรอ
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
ไม่มี แล้วล่ะตอน นี้
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
ไป กันเถอะครับพวก เขาใกล้มาแล้ว
That's the consequence, I got this, I will not quit.
ไว้เจอกัน นะคุณชาย
Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone.
เจียง ไม่ นะ
It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5 and watching, 'cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
ลุงใหญ่
It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
อี้เฟย ฟังที่ผมพูดก่อน อี้เฟย
Yeah.
แกเป็นใคร คนใกล้ตายไม่จำเป็นต้องรู้หรอก วิปากดีนักนะแก
Yeah, I never give up. I got it.